ติดติดตรงนี้แหละ ติดตรงที่กังวลนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นคือเราปฏิบัติคือภาวนา อาศัย สมาธิอาศัยสติอาศัยปัญญาระงับความกังวลไง เพราะความกังวลนี้แหละมันทำให้เราติด มันบัง ส่วนใหญ่นี่ก็กังวลกังวลนี่คือหลักๆนี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนั้นไง ถ้าไม่มีกำลัง อานาปานสติ ไม่มีกำลังของลมหายใจเข้าออก รู้สึกตัว จะไม่สามารถที่จะไประงับอารมณ์ที่มันมากระทบแล้วทำให้สร้างให้เหตุปัจจัยให้เรากังวล มันจะกังวลตลอดเลย นอนไม่หลับก็เพราะสังขารคุมนี่แหละคือความคิดมันคุมอยู่เรื่องกังวลเรากลัวว่าจะตื่นไม่ทันกลัวว่ามันจะเลย ขอบเขตอะไรประมาณนี้ เพราะความอยากไหมล่ะ นั้นเห็นความอยากของตนไหม ก็อยากให้มันทันเพื่อนก็อยากตื่นให้มันทันเวลานั้นมีความอยากนะความอยากบางหนึ่งกรณี แล้วความกังวลก็เกิดขึ้นและลอกสองคือจังหวะสองก็มีความกังวล เราต้องอาศัย อยู่กับอานาปานสติอยู่กับลมหายใจรู้สึกตัวทั่วพร้อม ไม่อย่าไปอยู่กับความกังวล สลัดออกความกังวลน่ะคือต้องอาศัยกำลังจิตกำลังสติปัญญาที่จะมาหนุนจิตให้มันมันมันสลัดออก ให้มันปล่อยวางให้มันละทิ้งเราทิ้งไม่ได้ก็เพราะว่ากำลังอินทรีย์สติปัญญาเรามันอ่อนอยู่ มันยังไม่ถึงพอที่จะ ปล่อยวางหรือ หรือทิ้งหรือสลัดออก มันก็ติดอยู่แค่ความกังวล แล้วคำว่าสติปัญญาคำว่ากระแสของธรรมหรือสภาวะธรรมที่จะเข้าถึงจิตใจมันก็ยากไง เพราะติดตัวเราเองนี่แหละ มันติดที่ตัวกังวลของตนเองนี่แหละ ถ้าเราทิ้งความกังวล ไม่สนใจในความกังวล ไม่เชื่อในความกังวลโน่นนี่นั่น คือคือไม่ใส่ใจกับมัน กังวลก็ให้มันกังวลไป แต่เราอันนี้กูจะนอน กูจะนอนแล้วนะกูจะพักผ่อนแล้วไม่ต้องอะไรคือตื่นไม่ทัน จะตื่นทันก็ไม่เป็นไร คือคือนี้คือคือเราจะตัดกระแสออก ความกังวลออกแล้วนะ ทันไม่ทันก็ไม่ ไม่เป็นไรก็ตามมีตามได้ตามเหตุปัจจัยไง อันนั้นคือมันจะอยู่ในเหตุคำว่า ทำเกิดแก่เหตุดับแก่เหตุนะคือคือเอาเหตุปัจจัยตามขณะตื่นสายก็ไม่มีใครว่าเราไม่ได้ทำเอาหน้าทำเอาตาทำเอาแต้มอะไรดอกแค่เรา ถ้าเราเคยตื่นเวลาตีสอง พอตีสองเรานอนสองทุ่มหรือสามทุ่มอ่ะคือตีสองมันจะตื่นทันทีเลย ตีหนึ่งครึ่งครึ่งอ่ะมันจะตื่นมันจะรู้สึกตัวแล้วมันก็ รู้สึกตัวนั่นแหละ แล้วเราก็อยู่กับลมรอไปสักระยะหนึ่งในทีนี้พอถึงตีสองเราก็ มาร่วมกับเพื่อนทำงานอันนั้นคือเราจะไม่ติดความกังวลเลยนะ ส่วนใหญ่นี่คือจะไปโน่นนี่นั่นจะ ชวนกันไปเก็บเห็ดเก็บอะไรนี่คือติดกังวลนะก็นอนไม่หลับพอถึงเวลาจริงๆแล้วเผลอหลับทีนี้ สอดแกล้งโคโลบานี่มึงบอ อ่ะ มันเป็นประมาณนั้นน่ะ คือ ความกังวลนี้คือมันบังสตินะ <laughs> ใช่ไหม <laughs> แล้วเราจะมีสติได้ไงผู้ปฏิบัติธรรมต้องอาศัยสติเป็นหลักไง อ่ะยังไง คำว่าสติมันคือธรรมะ เราต้องอาศัยสติการจะช้าจะเร็วก็ตามแต่เราอาศัยสติเป็นหลัก ไม่ต้องพูดถึงภาษาธรรมเลยว่านู่นนี่นั่นสังโยชน์หรือว่า นิวรณ์หรืออะไรก็ตามแต่ถ้าเราตัดกระแสได้ตัดความกังวลสงสัยนู่นนี่นั่นคือ จะเข้าถึงสติ มันจะรู้สึกตัวอันนั้นยังไม่รู้สึกตัวนะมันติดกังวลมันบังอยู่ แล้วความอยากก็บังอยู่มันบังโอ้หลายชั้นจัง เราก็เลย ไม่ไปถึงไหนเอาประมาณนั้นแหละ ที่หลวงตาพูดว่าการปฏิบัติธรรมอย่าให้เป็นหลักกิโลอ่ะ เห็นไหมหลักกิโลมันก็แค่บอก หมายเลขของหลักกี่เท่านั้นเท่านั้นใช่ไหม อ่ามันมันก็อยู่ตรงนั้นอ่ะ เขาวิ่งผ่านมันก็ไม่เห็นหรอก แต่คำว่าการภาวนาที่ที่เขาจะผ่านตรงนั้นได้ก็อาศัยความตั้งมั่น ตั้งมั่นอยู่กับลมไม่ได้ยึดลมนะ อ่าไม่ได้แช่อยู่กับลมแต่จิตมันจะรู้ว่าลมหายใจเข้าออกตามปกติเป็นธรรมชาติเป็นธรรมดาของมัน พออารมณ์อยากอ่ะมากระทบมันจะเห็นสักแต่ว่า มันจะเห็นทันอันนี้คืออารมณ์มันอยาก อยากให้มันสงบ อยากให้มันตัดกระแสความกังวลอยากให้มันสลัดไอ้พวกนี้ออกไงแต่ความอยากมันก็เป็นตัณหาอีก มันก็เลยติดไง และสติไม่มีช่องทางที่จะเกิดอกุศลเกิดได้นะในขณะที่มันกังวลอยู่มีแต่อกุศลเกิดนะกุศลไม่เกิดนะ เพราะมันไม่ใช่ ช่องทางของของกุศลเกิดถ้าจิตมันสงบระงับนั่นคือช่องทางของกุศลมันจะเกิดมีแต่กุศลเกิด แล้วถ้าเรากังวลมันจะ อกุศลยังเกิดได้อยู่ มันจะเข้าถึงตัวจริงไม่ได้ไง เข้าถึงรูปเสียงไม่ได้เลยนะ จริงๆก็ประมาณนั้นแหละ คือติดตัณหาติดความกังวลน่ะ ติดความสงสัยอยู่ เราติดเยอะ มันไม่เกี่ยวกับมาใหม่มาเก่าเนี่ย นักปฏิบัตินี่คือเป็นผู้ที่ <coughs> ใฝ่ธรรมทุกคนก็เจตนาศรัทธามาโอเคแล้วล่ะคือมาดีอยู่ แต่การเข้าถึงก็คืออาศัยกำลัง ทุกคนต้องอาศัยกำลัง สติปัญญาจริงไหม อาศัยกำลังเส้นทางศีลสมาธิปัญญาคือสังเกตอารมณ์ ถ้ามันยังกังวลก็แสดงว่ามันยังไม่ถึงกำลังไม่พอที่จะสลัดไอ้พวกอารมณ์อาการความรู้สึกนี้ออกได้ เราก็จำเป็นต้องเป็นนักโทษอยู่ใต้บังคับบัญชาการของของอารมณ์ อาการความรู้สึก ก็ตกเป็นทาสมันล่ำไปไงตกเป็นทาสของตัณหาตกตกเป็นทาสของความกังวลน่ะ ตกเป็นทาสของความสงสัยเราก็เป็นนักโทษของมัน มันก็คุมเราเราเสมอ อ่ะล่ำไป คือจิตเราก็สร้าง อกุศลมโนทุจริตก็จะเกิดขึ้น เป็นนิสัย นิสัยอกุศลจริงไหมล่ะถ้านิสัยกุศลนี่คือระงับไอ้พวกนี้ก่อน กุศลมันจะเกิด ถ้ากุศลล้วนๆที่เกิดขึ้นมาในจิตใจคือใจเราก็มี มีมีสติมีปัญญามี อานิสงส์มีวาสนามีบารมีจริงไหมล่ะเพราะมันเป็นกุศล ถ้าเป็นอกุศลเนี่ยคือวาสนาก็น้อยลงน้อยลงเด้ บารมีก็น้อยลงเพราะมันเป็นตัวไวรัสที่กิน ตัวบุญ <laughs> ตัวอกุศลนี่คือมันกินตัวบุญบุญก็จะน้อยลงถ้าพูดถึงบุญนะ เราก็ต้องอาศัยสร้างคุณงามความดีต้องอาศัยบุญไว้ก่อนนะ รู้เรื่องสภาวะกรรม กรรมดีกรรมชั่ว รู้ทั่ว รู้รอบรู้ยิ่งอันนี้คือผู้ใฝ่ธรรมผู้มีสติแล้วนะไอ้พูดถึงคือผู้มีสติถ้าผู้ยังสติไม่ไม่ถึงเกณฑ์อ่ะ ก็สติยังอ่อนอยู่ก็ก็สามารถที่จะ อ่ามองทะลุปูโป่งในม่านของความบังของของอกุศลไอ้พวกนี้ ผ่านได้ยาก ถ้าไม่ทิ้ง ปล่อยวางสลัดออกนี่ก็คือลำบาก คือธาตุขันธ์ เราก็ นับวันจะถอยหลังจริงไหม คือมีแต่สว อ่ะ คือมีแต่สวนะส่วนใหญ่นี้สวสไม่วก็มีอ่ะ จริงไหม วันนี้ฟ้าฝนเป็นใจอ่ะ <laughs> คือสาธุการ <laughs> ฟ้าฝนเป็นใจไม่เป็นไรหรอกเนาะ มีแต่ฝนฟ้าไม่ต้อง <laughs> ฟ้าไม่เอาเอาแต่ฝน คือมันต้องยอมรับ ต้องต้องยอมรับในหน้าฝนมันก็ต้องประมาณนี้แหละ เราทำงาน คือคือฝึกนั่นแหละ ไม่เกี่ยวกับหน้าฝนหน้าแล้งจริงไหม ถ้ายังคิดอยู่ถ้ายังสงสัยอยู่ มันก็ บังทุกอาการเนี่ยจริตนิสัยนี่คือไม่ใช่ธรรมดานะ ขี้สงสัยก็มีแล้วบางคนอ่ะ เป็นคนขี้สงสัยคนจู้จี้จุกจิกขี้สงสัยขี้หงุดหงิดอะไรประมาณนี้คืออยู่ติดกับความกังวลหมดเลยนะ ไอ้ความกังวลนี้มันก็กว้างพอดูนะ แต่ถ้าเราไม่มีสติไม่อยู่กับลมหายใจรู้สึกตัวทั่วพร้อม อาจจะก็ผ่านมันยากไง นะทุกคนเข้าใจไหม จำไว้คือติดตรงนี้แหละส่วนใหญ่ก็จะติดความกังวลความกังวลมันไม่ได้กังวลธรรมดานะ กังวลเป็นนิสัย <laughs> เอาจริงๆคือนิสัยกังวลก็มีไง <laughs> คือไม่อยากไม่เจตนาหรอกไม่อยากกังวลแต่มันกังวลของมันเองมันก็ไอ้พวกนี้มันก็เป็นอัตโนมัติเหมือนกันนะ ต้องรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่ตลอด ทุกลมหายใจเข้าออกถึงถึงเกี่ยวว่า ฝึกอานาปานสติฝึกลมปราณจริงๆไม่ต้องพูดถึงฌานไม่ต้องพูดถึงฤทธิ์เดชอะไรนักหนาหรอกแค่เรารู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่กับลมหายใจนี้คือคือทำเป็นนิสัย อุปนิสัยปัจจโยนิสัยเป็นเหตุของปัจจัยของการรู้เท่าทัน ลมนี่แหละ ลมเข้าลมออกรู้เท่าทันมันแค่นั้นแหละรู้เท่าทันตัวเอง อันนั้นคือจะเป็น ผู้มีสติ ผู้มีสติและผู้มีกำลัง สิ่งทุกอย่างมันกระทบที่มันเกิดดับที่มันผ่านแต่ละขณะนี้คือคือ จิตเป็นผู้เห็นจิตเป็นผู้รู้ ถ้าจิตไม่มีกำลังจิตก็จะยึดทุกอารมณ์ทุกอาการทุกความรู้สึกที่มันกระทบเข้ามา เข้าใจไหม ก็ประมาณนั้น คืออยู่ที่จิตที่รู้ จิตไม่รู้ คือมันไม่มีสติ คือไม่มีกำลังกำลังของสติกำลังของปัญญากำลังของศีลสมาธิปัญญานี่จะช่วยหนุนมันจะเพิ่มศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาเข้ามาทันทีเลยมาเป็นกำลัง มาเป็นกำลังของการปฏิบัติฝึกอานาปานสติ มันจะทำให้รู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่ตลอดทุกขณะทุกลมหายใจเข้าออกเราจะไม่ได้หายใจทิ้ง ฟรีๆไม่ได้เกิดมาตายเล่น อ่าจริงไหม จิตมันจะไม่สะสมอกุศล ไม่สะสมกรรม ไม่สะสมมโนกรรมอ่า จริงไหม มันจะไม่สะสมมโนกรรมกรรมชั่ว มโนกรรมคือกรรมไม่สุจริตนั่นแหละ มโนไม่สุจริตคือ ทุกขติเป็นที่หวังจริงไหมล่ะ หน้าที่ของใจหน้าที่ของจิต คือมันทำให้มันบริสุทธิ์ ศีลสมาธิปัญญาจะทำให้จิตบริสุทธิ์ จิตจะไม่มโนทุจริตจะไม่โดนมาตราหนึ่งห้าเจ็ด เข้าใจไหมไม่ทุจริตต่อหน้าที่ประพฤติตนมิชอบอ่ะคือสังขารมันจะทำให้ประพฤติตนมิชอบไง มันจะหลอกให้กังวลหลอกให้สงสัยหลอกให้โน่นนี่นั่นคือนั้นคือ มันมันจะโดนอ่ะ มันเป็นคำว่าถ้าบอกว่าเออกิเลสหลายกิเลสมันหนา ทุกผัสสะที่มากระทบ มันขึ้นอยู่กับรู้ทันไม่รู้ทัน กิเลสมันจะเกิดได้ก็อาศัยสติที่ที่จะระงับมันเกิดไม่ได้ก็เพราะอาศัยสติถ้าไม่ไม่มีสติมันจะเกิดขึ้นตลอดอกุศลนั่นคือกิเลสแหละ มันจะเกิดขึ้นตลอด เข้าใจไหม จำไว้ทุกคน <laughs> จริงไหมอ่า คือความคิดแต่ละขณะนี่คือเรารู้ทันมันจะระงับเลย รู้แล้วคิดไม่ดีจิตมันจะรู้เลยว่าคิดไม่ดีแต่มันยังทำตามแต่มันยังไหลตามเพราะกำลังมันถลำลึกเข้าไป กรรมมันจัดสรร <coughs> มันจะทำให้จิตเป็นมโนทุจริตตลอด เป็นนิสัยแล้วกรรมมันก็จะบัง กรรมที่เรานั่นแหละตัวเองนั่นแหละสะสมตนนั่นแหละแต่มันไม่รู้ตนอ่ะคือจะไปส่วนใหญ่นี่บางบางกรณีก็จะไปรู้คนอื่นซะมากกว่าตัวเองไงอ่า คือไม่อยู่กับตัวเองอยู่ซื่อๆบ่เปลี่ยนนั่นคือหลงนะนะอ่า จริงๆอยู่ซื่อๆบ่เปลี่ยนนี่คือหลงแล้วแหละ ถ้าอยู่เฉยๆเป็นนี่คือเห็นสักแต่ว่านี่คือต้องอาศัยนี่คือคือไม่อยากพูดเลยเห็นสักแต่ว่านี่ แต่ไม่ใช่ลักษณะปล่อยวาง ปล่อยทิ้งอ่ามันปล่อยวางอัตโนมัติไม่ใช่ปล่อยทิ้งไม่ใช่ปล่อยปละละเลย จิตมันจะเห็นทันแล้วมันก็จะเบรก สติมันอยู่กับจิตแล้วมันจะเบรกทันทีเลยมันสักแต่ว่าเห็นทีนี้ ลักษณะของมันต้องอาศัยนี่แหละฝึกอานาปานสติฝึกลมหายใจนี่แหละ อย่าไปยุ่งกับคนอื่น แต่จิตมันมันมักจะไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่นใช่ไหมล่ะ มันสอดรู้สอดเห็นเรื่องของคนนั้นคนนี้เอามาเมาส์กันอะไรประมาณนี้คือจะไม่อยู่กับตัวเองแต่ละวันนี่คือสังเกตอารมณ์ตัวเองเลยสังเกตทุกคนนั้นแต่สังเกตตัวเจ้าของตัวตนนี้แหละคือคือมันอยู่กับตัวตนนานไหมหรือมันไปอยู่กับคนอื่นซะส่วนใหญ่อ่ะเข้าใจไหม อ่าลักษณะมันก็จะประมาณนั้นผู้ที่อยู่กับตนนั่นคือฝึกตน ถ้าไปอยู่กับ คนอื่นอ่ะ ไม่ได้ฝึกตนมันเสียเวลาไหม มันเสียเวลาในการปฏิบัติไหม แต่เราก็ยังอยู่ในความประมาทเห็นไหมเพราะไปอยู่กับคนอื่นซะส่วนใหญ่ไม่ได้อยู่กับตัวตนตัวเองอ่ะคือไม่ได้อยู่กับกายกับใจไม่ได้อยู่คู่กัน คือไม่ได้เห็นรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่กับลมหายใจ มันมันแรกๆมันก็อยู่มันก็สังขารเมื่อจะบอกว่าความคิดมันก็จะจัดโปรแกรมให้มาอยู่กับลมหายใจฝึกอานาปานสตินี่แหละแต่มันเป็นแค่ภาษา เป็นแค่คำพูดแต่ความรู้สึกมัน สังขารมันจะพาไปเที่ยวไหนก็ไม่รู้เพราะทุกสิ่งอารมณ์มันจะเพลิดเพลินน่าสนใจ ถ้าอยู่กับลมนี้มันมันมันอยู่ไม่จริงเพราะว่ามันไม่ไม่มีนิสัย คนเรามันต้องมีนิสัยฝึกหัดขัดเกลาตัวเองมันถึงจะเริ่มต้นจากศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาเข้าถึงกระแสสภาวะธรรมได้จริงๆมันต้องอดทน และมันต้องอย่างน้อยก็อดทนอดทนให้เก่งเพิ่มอ่ะ คือเพิ่มขันติ เพิ่มสติเพิ่มสมาธิเพิ่มขันตินี่ปัญญาถึงจะเห็นรู้เท่าทันจิตมันถึงจะมีไอ้กองหนุนไอ้พวกนี้ไง อ่ะมันจะมีกองหนุนคือสมาธิสติปัญญาเป็นกองหนุนของจิตจิตก็จะเป็นผู้รู้รู้เท่าทันในสิ่งที่มันเกิดดับจะไม่ไหลตามในอายตนะที่มากระทบรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ไอ้ประมาณนี้อันนี้คือภาษาของสภาวธรรมแล้วแหละ ภาษาชื่อของมัน แต่เราไม่ได้เอาชื่อ เราลงมือเขาเห็นฝึกหัดขัดเกลาตัวเองจริงๆวันนี้ฟ้าร้องเนาะ ร้องแรงซะด้วย ว่าไงได้กี่นาทีแล้ว เพิ่งสิบห้านาที คือไหวไหม ผู้เทศนี่ไหวอยู่เด้อแอดมินว่าไง คือเอาอีกสิบกว่านาทีเนาะ อ่าอีกสิบกว่านาทีนี่คือ ยุติการแสดง <laughs> คือไม่ไหวจริงๆคือฟ้ามันขู่ คงไม่เอาจริงหรอกมันขู่เฉยๆอ่ามันสร้างความกังวลให้เราเห็นไหมแต่อย่าไปกังวลกับฟ้าเลยอ่าไม่ถึง คราวตายก็ไม่วายชีวาวาสไหม <laughs> ผู้ใดสัญญากันไว้กันระวังเอาโตไผโตมัน จริงไหม <laughs> นั่นแหละ <coughs> อย่าไปซีเรียส อ่าอย่าไปซีเรียสกับมัน ทำใจให้สบายอยู่กับลมหายใจ ถึงยังไงก็ตาม อ่าเนาะ ยังไงล่ะ คือไม่ ไม่เรียนก็ไม่รู้ไม่ดูก็ไม่เห็นไม่ทำก็ไม่เป็นเลยลำเค็ญขัดสนจนปัญญานี้เรามาฝึกนะ เป็นนักฝึกอ่าเป็นผู้ฝึกเป็นผู้ฝึกเต็มตัวอ่าจริงไหม ยังไงก็สู้ตาย เข้าใจไม่เข้าใจก็ฟังคืออาศัยสมาธิอ่าความอึดของ <laughs> ของแต่ละคนนี่แหละ คือน้อมนำทำตามทุกอย่างเดี๋ยวรู้บ้างไม่รู้บ้างเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างก็ก็อุตส่าห์ที่จะฝึกหัดขัดเกลาตัวเอง อ่า หามผีตกปลาชาแหละจังไดกับบ่เผากับฝังแม่นบ่ เนาะ อ่า <laughs> ก็ประมาณนั้นแหละ คือเอาจริงกันนั่นแหละ แต่เข้าถึงตัวจริงแล้วจะจริงก็ยังไม่เที่ยง จริงไหม แม้แต่จริงก็ยังไม่มันยังเป็นอนิจจังอยู่อ่าความจริงก็ยังแม้แต่ธรรมะก็ยังเป็นอนัตตาความจริงก็เป็นอนิจจังเหมือนกันคือจริงในขณะจริงในสภาวะจริงในการเกิดดับในขณะที่มันเป็นอ่าลมหายใจก็มีสังเกตได้แต่เรายังมีลมหายใจในเมื่อจิตธาตุสี่ขันธ์ห้าอายตนะมันคลองธาตุคลองขันธ์อยู่ก็ให้สังเกตเอา ในเมื่อถ้าเรา จิตวิญญาณมันหลุดออกจากร่าง คือธาตุขันธ์ก็ไม่มีนะนะ ธาตุสี่ก็ไม่มีนะนะ ขันธ์ห้าก็ไม่มีแล้วนะ สังขารมันอยากให้ปรุงอยากให้สังขารปรุงต่อก็ไม่ปรุงเพราะหมดระยะ <laughs> หมดระยะมันก็ต้องไล่คนลงไง <laughs> มันไม่มีเส้นทางที่จะไปต่อแต่จิตมันไปจุติก่อก่อต่ออยู่ด้วยภพ ชาติชรามรณะที่เราทำนี้แหละ อ่าที่เราสร้างเหตุไว้นี้แหละ สร้างกรรมดีมันก็โอเค ไปติดอยู่กับดีแล้วแหละแต่ดีกว่าทำชั่ว ถึงเราไม่พ้นก็ไม่เป็นไร เพราะว่าธรรมะเป็นสิ่งละเอียดอ่อนถ้าไม่น้อมจิตน้อมใจแล้วปฏิบัตินี่คือ จิตยังสงสัยจิตยังลังเลจิตยังไม่ตั้งมั่นพอนี่ก็ก็ เราก็มุ่งมั่นในสร้างคุณงามความดีสร้างอานิสงส์สร้างบารมี ให้ตัวเองก็ก็ก็ยังดีกว่าทำความชั่วจริงไหม ละชั่วทำดีในสิ่งระบบของ ศีลสมาธิปัญญานี่แหละ เอาตามมีตามได้นี่จะลองขยันหน่อยคือเกียจค้านไม่รวย ขี้เกียจขี้ค้านนี่ไม่รวยอืม จริงไหม คือเราพยายาม ในเมื่อมันมีเวลาที่จะพยายามแล้วมีเวลาที่จะมาเต็มที่แล้วไม่ห่วงครอบครัวนะคือเราออกจากครอบครัวอย่าไปพะวงอย่าไปกังวลในเรื่องครอบครัวคือเราไม่มีครอบครัวครอบครัวเราคือ พุทธธรรมสงฆ์ เราอยู่กับพุทธธรรมสงฆ์นี่แหละดีที่สุด เป็นครอบครัวใหญ่ ในในพุทธะ ครอบครัวใหญ่เลยเราไปไม่ต้องไปห่วงห่วงหรอกครอบครอบครัวชั่วคราวอ่า ลูกกูจะได้อยู่ยังไงผัวกูจะอยู่ยังไงเมียกูจะอยู่ยังไงบ้านเมืองกูจะอยู่ยังไง ไร่นาสาโทหรือ ที่ทางกูจะเป็นยังไงอย่าไปกังวลนะแค่นอนไม่หลับนี่กังวลพอแล้วแหละ อย่าไปกังวลถึง บ้านถึงสถานที่แต่สัญญามันจะส่งข้อมูลมาตลอดใช่ไหม ไอ้ตัวสัญญานี่คือจะส่งข้อมูลในอดีตมันมารบกวนทำให้เรานอนไม่หลับทำให้เรากังวลแล้วติดกังวลถึงนอนนอน อ่าพอนอนหลับแล้วหลับไปตื่นมาก็ยังกังวลอีกอยู่ มันยังต่อภาคสองตอนอวสานอยู่เห็นไหมไอ้ความกังวลนั้นไม่สลัดออกง่ายๆนะเพราะว่ามันฝังลึกอยู่ในจิตเหมือนกันถ้าจิตเราไม่เห็นตรงกับความเป็นจริงนี่คือมันจะละทิ้งไม่ได้เหมือนดังคำพูดนะคำพูดนี่พูดยังไงก็พูดได้แต่การกระทำนี่คือไม่เหมือนความคิดที่ตั้งเป้าหมายนะเราเจตนาโฟกัสเป้าหมายเราออกจากทุกข์ให้พ้นทุกข์และจะมาฝึกอานาปานสติพร้อมที่จะฝึกเต็มที่อยู่แต่พอมาฝึกจริงๆแล้วมันท้อถอยก็มีเพราะว่าจิตกำลังไม่ไม่มีจิตกำลังของจิตมันไม่ถึงมันจะถอดถอนออกจาก อารมณ์อาการความรู้สึกนี่คือไม่ได้ มันก็กังวลอยู่เหมือนเดิมอ่ะมันก็ติดความกังวลไง อันนี้คือคือพอจะมองเห็นลักษณะของการปฏิบัติของตนแต่ละคนแต่ละท่านจริงไหมล่ะ จิตจริงๆแล้วจิตไม่ใช่ผู้หญิงผู้ชายก็จริงแต่รูปลักษณ์ของเราและอาการนิสัยจริตของเราทำมา มันก็ยังรักษามาตรฐานของของความเป็นผู้หญิงไหมมันเป็นนิสัย อ่าเพศอ่อนแอเถียงไม่ชนะก็เอาตามาอ้างจริงไหมล่ะ นั่นคือจริตไหมล่ะ นั่นอุปนิสัยเราเคยทำมาไหมล่ะ เถียงไม่ชนะก็เอาน้ำตามาอ้างนั่นนะคือมันก็เป็นมารยาไง มารยานี่คือคือมารยาคือมารยาทมารยานี่แหละ ก็ประมาณนั้นเห็นไหม เห็นแต่ละคนไหมเห็นแต่ละตัวเองเนี่ยจะไปเห็นคนอื่นหรือเห็นตัวเองเนี่ย อ่า พอเถียงไม่ชนะนะมันก็จะเอาน้ำตามาอ้างเลยสำหรับคำว่าผู้หญิงเห็นไหม แล้วระบบของจิตคำว่าธาตุขันธ์เป็นผู้ชายพอเห็นน้ำตาแล้วใจอ่อนไหมอ่ะนั่นแหละ เพราะอย่าไปปฏิบัติธรรมนานนะ ลูกเมียก็ ทำท่าร้องห่มร้องไห้อย่างนี้ก็ไปไม่นานไง อ่ะบวชแล้วก็ยังจะสึกไปอีกอยู่ใช่ไหมล่ะ มันสู้อารมณ์ไม่ไหว <laughs> คืออารมณ์มันมีอารมณ์ความอยากหลายอย่างนะ อ่าทำให้หงุดหงิดก็มีทำให้เกิดความอยากก็มีคืออาการอยากนี่คือเป็นตัณหาทั้งหมดเนี่ยไอ้สิ่งที่หลวงตาพูดเนี่ยคือคือเป็นตัวบัง สติปัญญาหมดเลยนะ ถ้ากำลังสติปัญญาไม่พอที่จะมาหนุนจิตจิตไม่เป็นอิสระจิตก็ จะไม่เป็นผู้รู้นะสังขารมันรู้แทนหมดอะสังขารนี่คือตัวจัดแจงมันจะจัดแจงทุกระบบ ให้หลงเชื่อมันนะมันสับขาหลอกด้วยว่ามันซ่อนเงื่อนอะไรก็ไม่รู้หลายอย่างที่มันมีเมนูเข้ามา ทำให้จิตเข้าไปยึด แล้วเห็นทันไหม มันไม่ใช่ของง่ายๆแต่มันไม่ใช่เรื่องยาก มันอยู่ที่ระบบที่เข้าใจ นักปฏิบัติเราให้รู้ให้เข้าใจในระบบของมัน ให้มันเป็นอย่าไปเป็นกับมัน มันจะเป็นอะไรก็ช่างมันมันนอนไม่หลับก็ให้มันนอนไม่หลับมันอยากกลับบ้านก็ให้มันไปแต่กูไม่ไปมึงไปซะ มึงอยากไปก็ไปอะไรประมาณนี้เราก็จะอยู่ในสถานที่สัปปายะในนัก เป็นรูปแบบในในการเป็นนักภาวนาผู้ใฝ่ธรรมเป็นนักปฏิบัติธรรม เห็นไหมล่ะมันอยากกลับบ้านก็ให้มันกลับไปอันนี้คือเราจะไม่เชื่ออารมณ์ ทุกอารมณ์แต่ละวันนี้อารมณ์แต่ละอารมณ์มันจะมากระทบหลายๆวันหนึ่งจะมีหลายอารมณ์หลากหลายอารมณ์ที่มันมากระทบถ้าเรามีสติสติมันมีกำลังถ้าฝึกอานาปานสติสติมันจะมีกำลังแล้วมันจะระงับอารมณ์ ระงับความอยากระงับความกังวล จิตก็จะเป็นผู้รู้รู้รอบ รู้ยิ่งไอ้ทีนี้ไม่สงสัยอ่ะ คือไม่สงสัยจริง ส่วนใหญ่นี้นักปฏิบัตินี่จะสงสัยเอ๊ะไปเห็นเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วมันต้องต้องถามไงเพราะว่าทำไมเขาเป็นนักปฏิบัติธรรมเป็นผู้ใฝ่ธรรมแล้วเขาไม่ซึมซับหรือไงแล้วพอมาปฏิบัติธรรมทำไมเขาต้องทำตัวแบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ยคือจะไปยุ่งกับคนอื่นซะมากกว่าไม่ได้ฝึกหัดขัดเกลาตัวเองไง อันนั้นก็คงลำบากนิดหนึ่งจะเข้าถึง กระแสธรรม อ่าอย่าอย่าพูดถึงคำว่าบรรลุธรรมเลย อ่า มันต้องเข้าใจตัวเองให้มากอ่า รู้ในจิตตัวเองรู้เฉพาะตนอ่ะคือฝึกเฉพาะตนรู้เฉพาะตนเข้าใจตน คือเห็นอารมณ์ของตนนี่แหละคือผู้ที่จะเห็นตัวจริงของอายตนะที่มากระทบรู้สึกชอบไม่ชอบมันจะเกิดขึ้นทันทีเลยเราก็จะเห็นเฉพาะตนไหมล่ะ คนอื่นเขาไม่รู้หรอกว่าเราชอบไม่ชอบถ้ามันออกอาการแสดงทางธาตุขันธ์ทางกายเขาพอรู้แต่ใจพอนึกเขาไม่รู้หรอกคือนึกเกลียดเขาไม่รู้ นึกรักนึกชอบเขาก็ไม่รู้ แต่เราไม่ได้บ่งบอกทางอาการน่ะคือมันเก็บอาการอยู่ จริงไหมล่ะ แต่มโนมันทุจริตอยู่ทุกขณะคือสร้างกรรมอยู่ตลอดเวลา อยู่ซ้ำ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 แล้วซ้ำอีกอยู่นั่นแหละ มันก็เป็นหลักกิโลไง <laughs> ตั้งมั่นก็ตั้งมั่นแบบปัญญามีปัญญามีสติ อ่ะจริงไหมล่ะ มีสมาธิตั้งมั่นมันถึงจะตั้งมั่นออกจากทุกข์ หรือออกจากความกังวลออกจากความสงสัย อ่าไม่ไม่ไม่นั่นเลยจริงไหมล่ะ ก็ประมาณนั้นแหละคือคือไม่ใส่ใจในไอ้พวกอาการอารมณ์ความรู้สึกนี่เลย เราก็จะเข้าถึงตัวจริงคือรูปจริงเสียงจริงเห็นจริงในจริงจริงในขณะนี้ คำว่าจริงในขณะนี้ขณะต่อไปก็อย่าประมาทอะไรประมาณนี้ก็จะรู้รู้ซึ้งในแก่นแท้ของสภาวะอารมณ์แต่ละคนแต่ต้องรู้ตัวเองก่อน แตกต่างกันไหมไม่แตกต่างคนคือชอบไม่ไม่แตกต่างกันคือเกลียดก็ไม่ลักษณะไม่แตกต่างกันจริงไหมล่ะแต่มันตัวเดียวกันอยู่แต่เราฝึกตนก่อนคือฝึกตนก่อนก่อนก่อนที่จะไปฝึกคนอื่นไง รู้เท่าทันตนก่อนถึงจะรู้เท่าทันคนอื่นเอาชนะใจตนก่อนถึงจะชนะใจคนอื่นจริงไหม เราฝึกระบบแบบนี้ก่อนอ่ะ มันจึงจะรู้ลึกซึ้งถึงแก่นแท้ของกิเลสหรือว่าแก่นแท้ของสภาวะธรรมแต่มันอยู่ในใจดวงเดียวนี้แหละอยู่ในจิตดวงเดียวนี้แหละแต่อาศัยอานาปานสติฝึกรู้สึกตัวทั่วพร้อมถึงจะเข้าถึงสภาวะของมันจริงๆเนาะ คือแห้งขึ้นแห้งขึ้นละฝนก็ได้ เนาะ บ่มีคำถามหรอกเนาะทั้งบ้านคือจะบ่ถามหรอกมีไหม ไม่มี โนโนวสัน <laughs> เนาะ เอาพอแค่นี้ก่อนไหม อ่ะไม่ไหวหรอกคือฟ้ามันร้องเหลือเกินหลวงตาไม่ได้กลัวฟ้าหรอกกลัวค่าใช้จ่ายของแอดมิน <laughs> โอเคโอเคก็สาธุการขอให้สำเร็จในการปฏิบัติธรรมในความมุ่งมั่น สาธุ